ระวังจิ้มมือนะ
อืม อืม กินได้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร
ไอโฟน
ไม่ใช่ โอ้ย
น่าได้ไอโฟน
หู
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
อะไร
คือ
หรือเปล่า
อ่ะ
อะไรอ่ะ อย่าบอกนะ ว่าเป็นครีมที่มาใช้
ไม่รู้เหมือนกันใช่เปล่า
สีเหลืองๆอ่ะ
ใช่เปล่า
อุ้ย
ไม่ใช่น่าจะของแพงนะดู
ของศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีอ่ะที่เขาที่ไปรางวัลฮันบกอ่ะ ประกวดอะไรนะฮันบก challenge อ่ะ เขาบอกว่าเป็นครีมอะไรสักอย่าง
อุ้ยดูนี่ใช้อ่ะน่าจะแพง โอ้โห ไม่มีแล้ว
นี่คู่มืออะไรเหรอ ครีมเกาหลีปรากฏว่า made in
ออสการ์อย่าทำงาน
อย่าไปทำมือ
ออสการ์
โอ
อื้ ม
เอาไว้ล้างหน้าเปล่าแม่จะได้
โอ้ย
ผิวตึง
อ่านที่มันเขียนภาษาเขียนภาษาเกาหลีไว้ไหม
ผิวหอม ได้กล่องใหม่แล้วด้วย
อืม
กล่องใหม่ดีจังเลย
ออสการ์หยุดก่อนหยุดหยุดก่อน
หยุดก่อนลูก
อืมโอ้ย
ออก้าหยุดก่อนลูก
แม่
เป็นไร
อืม อย่าดมหรือเปล่าเนี่ย
คืออะไรพอแล้ว
เอาไปล้างหน้าก่อนแม่เวลาตอนอาบน้ำเสร็จแล้วก็
อืมน่าจะไว้
อันเนี้ยแล้วก็ถูตื้อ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 แล้วก็ล้างหน้า
อันนี้จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นแบบพวกน้ำแร่